จุดเปลี่ยนของระเบียบโลก โลกใบนี้กำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันแต่รุนแรง ราวกับคลื่นใต้น้ำที่กำลังจะพลิกแผ่นดิน ไม่มีเสียงระเบิด ไม่มีควันปืน แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกำลังเขย่าระบบอำนาจของมนุษยชาติอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกประเทศรู้ตัวดีว่า สิ่งที่กำลังจะมาถึงไม่ใช่เพียงยุคใหม่ของเศรษฐกิจ หากคือการเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลกที่จะกำหนดอนาคตอีกหลายชั่วอายุคน หลายศตวรรษที่ผ่านมา โลกถูกกำหนดทิศทางโดยขั้วอำนาจตะวันตกที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นศูนย์กลาง ทั้งกองทัพ เงินตรา และข้อมูลข่าวสาร ล้วนไหลไปตามเส้นทางที่วอชิงตันเป็นผู้วางไว้ แต่วันนี้เสาหลักที่เคยมั่นคงเริ่มแตกร้าว สังคมอเมริกันกำลังเผชิญความขัดแย้งภายในที่ลึก จนแตะโครงสร้างของรัฐเอง หนี้สินสาธารณะมหาศาล เศรษฐกิจที่ชะลอตัว และความไม่ไว้วางใจในผู้นำกำลังกัดกร่อนศรัทธาของประชาชน ความยิ่งใหญ่ที่เคยเป็นโล่คุ้มกัน เริ่มกลายเป็นภาระที่กดทับ ในขณะที่สหรัฐหันกลับไปแก้ปัญหาในบ้านเสียงใหม่ จากอีกซีกโลกเริ่มดังขึ้น รัสเซีย จีน และอินเดียค่อยๆ รวมพลังผ่านเครือข่ายเศรษฐกิจที่ไม่พึ่งพาเงินดอลลาร์ พวกเขาไม่ได้ใช้ปืนหรือระเบิดเป็นเครื่องมือ แต่ใช้พลังเศรษฐกิจ พลังพลังงาน และพลังเทคโนโลยีเป็นอาวุธยุคใหม่ โลกกำลังเห็นการผงาดของกลุ่มประเทศที่ไม่ยอมอยู่ใต้ร่มเงาเดิมอีกต่อไป ภาพที่เคยชัดเจนระหว่างผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครองเริ่มพร่าเลือน โลกกลายเป็นกระดานหมากที่มีผู้เล่นหน้าใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ละฝ่ายต่างมีเป้าหมายของตนเอง บางประเทศสร้างพันธมิตรเพื่อปกป้องทรัพยากร บางประเทศใช้เทคโนโลยีเป็นกำแพงกั้นทางเศรษฐกิจ บางประเทศกำลังสร้างสกุลเงินใหม่เพื่อตัดขาดจากระบบการเงินเดิม ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนกระแสน้ำที่รวมกันเป็นคลื่นลูกใหญ่ ที่จะพัดพาระเบียบเดิมให้พังทลาย สิ่งที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากสงครามระหว่างประเทศ หากเกิดจากสงครามระหว่างระบบ ระบบเก่าที่ขับเคลื่อนด้วยการผูกขาดพลังงานและทุนกำลังถูกท้าทายด้วยระบบใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยความร่วมมือและเทคโนโลยี หลายคนเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการเปลี่ยนขั้วแห่งศตวรรษ ซึ่งจะเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาโลกในทุกมิติ ตั้งแต่พลังงานจนถึงข้อมูลข่าวสาร เมื่อมองลึกลงไป โลกกำลังแบ่งตัวเองออกเป็นสองสนามใหญ่ สนามแรกคือกลุ่มประเทศที่ต้องการรักษาระเบียบเดิมไว้ไม่ให้ล่ม และอีกสนามคือกลุ่มประเทศที่กำลังสร้างระเบียบใหม่ขึ้นมาแทน ท่ามกลางการแข่งขันนี้ ประเทศขนาดกลางและเล็กต้องหาจุดยืนของตนให้ชัด เพราะการยืนผิดที่เพียงก้าวเดียว อาจหมายถึงการตกหล่นจากกระแสประวัติศาสตร์ สำหรับประเทศไทย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนจากขั้วเดียวเป็นหลายขั้ว อำนาจทางเศรษฐกิจจะกระจายตัวไปทั่วภูมิภาค การค้าและเทคโนโลยีจะไม่ไหลเพียงเส้นทางเดียวอีกต่อไป หากแต่จะมีเครือข่ายย่อยนับร้อยที่เชื่อมโยงกันผ่านภูมิภาค อินโดแปซิฟิก ซึ่งประเทศไทยอยู่ตรงใจกลางของเส้นทางนี้พอดี คำถามคือเราจะเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์หรือจะใช้โอกาสนี้สร้างบทบาทใหม่ให้กับชาติ หากเราเข้าใจเกมนี้ลึกพอ เราจะรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจ ล้วนมีผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาค และต่อชีวิตของประชาชนไทยในทุกมิติ ตั้งแต่ราคาน้ำมันจนถึงทิศทางเศรษฐกิจในตลาดขณะนี้ ระเบียบโลกเก่ากำลังเสื่อมถอยลงทีละน้อย ราวกับเรือใหญ่ที่เริ่มรั่วกลางทะเลในอีกฟากหนึ่ง ระเบียบโลกใหม่กำลังถูกสร้างขึ้น ด้วยมือของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ ที่ต้องการเป็นเจ้าของอนาคตของตนเอง คลื่นลูกนี้กำลังเคลื่อนเข้าหาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยไม่อาจอยู่นิ่งได้อีกต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจว่า โลกกำลังไปทางใด และประเทศไทยจะวางตัวอย่างไรในกระแสคลื่นครั้งนี้ เพราะสิ่งที่เรากำลังเผชิญไม่ใช่แค่การเปลี่ยนยุคของเศรษฐกิจ แต่คือการเปลี่ยนยุคของอำนาจที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโลกทั้งใบ เสาหลักของระเบียบใหม่ พลังสามประสานแห่งโลกตะวันออก ในขณะที่ระเบียบโลกเก่ากำลังสั่นไหว เสียงก้าวของขั้วอำนาจใหม่กลับดังขึ้นอย่างมั่นคงจากอีกฟากของทวีป เสียงที่ไม่ได้มาพร้อมกองทัพหรือปืนใหญ่ แต่เป็นเสียงของโรงงานที่เดินเครื่องไม่หยุด เสียงของท่อส่งพลังงานที่ทอดยาวข้ามทวีป และเสียงของคนหนุ่มสาวนับล้าน ที่กำลังสร้างเทคโนโลยีใหม่ เพื่อโลกที่ไม่ต้องพึ่งพาเจ้าเดิมอีกต่อไป เสาหลักของโลกใหม่นี้มีอยู่ สาม ต้น รัสเซีย จีน และอินเดีย สามประเทศที่เคยเป็นเพียงเงาบนฉากหลังของอำนาจตะวันตก บัดนี้กลับก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดจังหวะของยุคใหม่ รัสเซียคือพลังแห่งทรัพยากรดิบที่ยังไม่เคยหมดสิ้นจากความหนาวเย็นของไซบีเรียจนถึงทะเลดำ รัสเซียถือครองพลังงานมหาศาล ทั้งน้ำมัน ก๊าซ และโลหะหายาก พลังงานเหล่านี้คือเส้นเลือดใหญ่ของโลกที่ขับเคลื่อนทุกโรงงาน ทุกเมือง และทุกเศรษฐกิจ การควบคุมพลังงานจึงหมายถึงการควบคุมจังหวะของโลก และนี่คือเหตุผลที่รัสเซียแม้จะถูกคว่ำบาตรกลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เพราะพลังงานคือสิ่งที่โลกขาดไม่ได้ ในขณะที่หลายประเทศใช้เงินเพื่อสร้างอำนาจ รัสเซียใช้ทรัพยากรสร้างอำนาจแทนเงิน จีนคือพลังของการผลิตที่ไม่มีใครเทียบได้ เมืองนับร้อยกลายเป็นหัวใจของเศรษฐกิจโลก โรงงานผลิตสินค้าทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้า โทรศัพท์ ไปจนถึงชิ้นส่วนอากาศยาน แต่เบื้องหลังของความยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่แรงงานราคาถูก หากคือการพัฒนาเทคโนโลยีที่รวดเร็ว และกล้าท้าทาย ทุกการขยับของจีนในปัจจุบันไม่เพียงส่งผลต่อเศรษฐกิจ แต่ยังสะเทือนถึงสมดุลทางการเมืองทั่วโลก ความฝันที่จะเป็นศูนย์กลางแห่งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และเศรษฐกิจดิจิทัลของจีน จึงไม่ใช่เพียงนโยบาย แต่คือยุทธศาสตร์ระยะยาว เพื่อปลดพันธนาการจากระบบเดิม ส่วนอินเดียคือพลังของมนุษย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ แรงงานจำนวนมหาศาลที่ได้รับการศึกษาและเติบโตในยุคเทคโนโลยีทำให้อินเดียกลายเป็นแหล่งข้อมูลและศูนย์กลางความรู้ของโลก บริษัทเทคโนโลยีมากมายมีฐานข้อมูลอยู่ในอินเดีย วิศวกรนับล้านจากประเทศนี้ คือหัวใจของระบบเศรษฐกิจดิจิทัลโลก และที่สำคัญ อินเดียกำลังสร้างเส้นทางเศรษฐกิจของตนเอง โดยไม่ยอมตกอยู่ภายใต้อำนาจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สามเสาหลักนี้ทำงานร่วมกันอย่างแนบแน่น แต่ไม่ได้ใช้คำสัญญาหรือสนธิสัญญาเป็นเครื่องยึดโยง หากใช้ผลประโยชน์ร่วมเป็นสายใยที่เหนียวแน่นกว่า พวกเขาเข้าใจดีว่า โลกยุคใหม่จะอยู่รอดได้ด้วยการแลกเปลี่ยน ไม่ใช่การบังคับขู่เข็น การรวมพลังของกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่นี้ เปรียบเสมือนร่างกายที่เริ่มสร้างระบบหมุนเวียนเลือดของตนเอง ไม่ต้องพึ่งหัวใจเก่าที่ชื่อวอชิงตันอีกต่อไป สิ่งที่น่าทึ่งคือพลังเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการวางแผนยาวนานหลายทศวรรษ รัสเซียวางยุทธศาสตร์พลังงานไว้ตั้งแต่ยุคก่อนสงครามเย็น จีนวางแผนการผลิตและการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจมาตั้งแต่ก่อนศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่วนอินเดียก็เริ่มปลูกฝังการศึกษาและพัฒนาเทคโนโลยีมาตั้งแต่ยุคหลังอาณานิคม ทั้งหมดนี้กำลังบรรจบกันในจังหวะเดียวกับที่โลกตะวันตกเริ่มอ่อนแรง โลกตะวันออกจึงไม่ได้แค่ผงาดขึ้น แต่กำลังสร้างระเบียบใหม่ที่ตั้งอยู่บนหลักการแบ่งปันผลประโยชน์ มากกว่าการแย่งชิงผลประโยชน์ นี่คือสิ่งที่ทำให้แนวคิดของขั้วอำนาจใหม่น่าสนใจ เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องการปกครองโลก หากต้องการสร้างโลกที่ไม่ต้องมีผู้ปกครองเพียงขั้วเดียวอีกต่อไป และในคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ประเทศเล็กและกลางทั่วเอเชียเริ่มตื่นตัว อินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม รวมถึงประเทศไทย ต่างมองเห็นโอกาสในการเชื่อมโยงเข้ากับโครงสร้างใหม่นี้ เพื่อยกระดับบทบาทของตนในเวทีโลก ประเทศที่มองไกลจะใช้พลังของสามเสาหลักนี้เป็นสะพานสู่อนาคต แต่ประเทศที่ยังหลงอยู่ในอำนาจของอดีต อาจถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยไม่รู้ตัว คำถามที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่ว่าโลกจะเปลี่ยนหรือไม่ แต่คือเราจะเข้าไปอยู่ตรงไหนในระเบียบใหม่นี้ หากเรายังมองโลกด้วยกรอบเดิม เราอาจเห็นเพียงสงครามและความขัดแย้ง แต่หากมองด้วยสายตาแห่งยุทธศาสตร์ เราจะเห็นเครือข่ายใหม่ของความร่วมมือที่กำลังงอกงามขึ้นจากพื้นโลกตะวันออก สามเสาหลักแห่งระเบียบใหม่นี้ คือสัญลักษณ์ของความกล้าที่จะไม่เดินตามเส้นทางเดิมอีกต่อไป และหากประเทศไทยเข้าใจพลังนี้ได้อย่างลึกซึ้ง มันอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้เรากลับมาสร้างเสาหลักของตัวเองในภูมิภาคนี้ได้อีกครั้ง อินโดแปซิฟิก สมรภูมิใหม่และจุดเสี่ยงของไทย เมื่อโลกเริ่มเคลื่อนเข้าสู่ระเบียบใหม่ เส้นแบ่งอำนาจที่เคยชัดเจนกลับเริ่มพร่าเลือน และภูมิภาคที่ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดที่สุดในขณะนี้ คืออินโดแปซิฟิก ดินแดนที่ทอดยาวจากมหาสมุทรอินเดีย จรดมหาสมุทรแปซิฟิก พื้นที่ซึ่งไม่เพียงเป็นเส้นทางการค้าสำคัญของโลก แต่ยังเป็นหัวใจของพลังงาน ทรัพยากรและเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่นี่กำลังกลายเป็นเวทีประลองของสองขั้วอำนาจใหญ่ ที่ต่างหวังครอบครองพื้นที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ทะเลจีนใต้ พื้นที่ที่ดูเหมือนเงียบสงบ แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด การวางเรือรบฐานทัพและเรดาร์ตรวจการ ไม่ต่างจากการปักหมากบนกระดานยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ สหรัฐอเมริกาและพันธมิตร พยายามคุมเส้นทางการขนส่งพลังงานจากตะวันออกกลางไปยังเอเชียตะวันออก ขณะที่จีนก็กำลังสร้างเส้นทางใหม่ ทั้งทางบกและทางทะเล เพื่อหลุดพ้นจากการพึ่งพาเส้นทางเดิม การแข่งขันนี้ไม่ได้วัดกันด้วยกำลังทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการควบคุมห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยี และตลาดพลังงานทั่วทั้งภูมิภาค ในขณะที่มหาอำนาจกำลังขยับหมากอย่างรอบคอบ ประเทศเล็กและกลางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลับต้องยืนอยู่ในจุดที่ละเอียดอ่อนที่สุด เพราะทุกการตัดสินใจอาจหมายถึงการเปิดประตูให้ขั้วหนึ่งได้เปรียบ หรืออีกขั้วเสียเปรียบ ประเทศไทยจึงไม่อาจนิ่งเฉย เพราะเราตั้งอยู่ตรงใจกลางของสมรภูมินี้พอดี ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน คือเส้นทางพลังงานและการค้าระดับโลกที่ทุกฝ่ายต้องการควบคุม ลองมองแผนที่แล้วจะเห็นว่า เส้นทางขนส่งสินค้าส่วนใหญ่ของโลกต้องผ่านภูมิภาคนี้ เรือขนส่งพลังงานจากตะวันออกกลาง ต้องแล่นผ่านช่องแคบมะละกาเข้าสู่ทะเลจีนใต้ ก่อนจะไปยังญี่ปุ่น เกาหลี หรือจีน เส้นทางนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของโลก และประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งใกล้หัวใจของระบบหมุนเวียนนี้มากที่สุด นี่คือเหตุผลที่ทุกขั้วอำนาจต่างพยายามสร้างสัมพันธ์กับไทยในระดับที่ลึกกว่าเศรษฐกิจ เพราะใครที่ได้ใจไทย ย่อมได้จุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลกไปครอง แต่ตำแหน่งที่ทรงพลังนี้ก็มาพร้อมกับความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ เมื่อโลกเริ่มแบ่งขั้ว ประเทศไทยอาจถูกดึงเข้าไปในเกมที่เราไม่ได้เลือก หากขาดความเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์การเลือกข้างโดยไม่รู้ตัว อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ เช่นเดียวกับที่หลายประเทศในภูมิภาคเคยประสบมาแล้วในอดีต การรักษาสมดุลระหว่างขั้วอำนาจ จึงไม่ใช่เพียงการทูต แต่คือศิลปะของการอยู่รอดในศตวรรษแห่งความผันผวน สิ่งที่น่าจับตาคือการแข่งขันในภูมิภาคนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ท้องทะเลอีกต่อไป หากขยายเข้าสู่ท้องฟ้าและโลกดิจิทัล ดาวเทียมถูกส่งขึ้นไปสอดแนม เส้นทางเคเบิลใต้น้ำถูกวางเพื่อควบคุมการสื่อสารข้อมูล และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์กำลังถูกใช้เพื่อคาดการณ์พฤติกรรมของประเทศคู่แข่ง การเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจจึงเปลี่ยนรูปแบบจากการรบด้วยอาวุธ มาเป็นการรบด้วยข้อมูล เศรษฐกิจ และพลังงาน สำหรับประเทศไทยคำถามสำคัญไม่ใช่แค่จะอยู่ข้างใคร แต่คือจะยืนตรงไหนในโลกที่ทุกฝ่ายต่างแย่งกันกำหนดกติกา หากเรายังมองตัวเองเป็นเพียงประเทศขนาดกลางที่ต้องตามเกมผู้อื่น เราจะพลาดโอกาสสำคัญในการกลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อของภูมิภาค ทั้งทางเศรษฐกิจ พลังงาน และความมั่นคง ไทยมีจุดยุทธศาสตร์ที่หายาก คือสามารถเชื่อมฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรอินเดีย กับฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกได้ภายในผืนแผ่นดินเดียว เส้นทางที่เชื่อมอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน จึงไม่ใช่เพียงแนวคิดเชิงเศรษฐกิจ แต่เป็นหัวใจของการกำหนดชะตาในอนาคต ความท้าทายคือ ไทยจะใช้ประโยชน์จากตำแหน่งนี้อย่างไร โดยไม่ถูกกลืนเข้าไปในความขัดแย้งของมหาอำนาจ บทเรียนจากหลายประเทศชี้ให้เห็นว่า การไม่มีจุดยืนชัดเจน เท่ากับการยอมให้ผู้อื่นเลือกแทน การรักษาความเป็นกลางไม่ใช่การไม่เลือก แต่คือการเลือกที่จะยืนบนผลประโยชน์ของตนอย่างมั่นคง หากมองให้ลึกลงไป การเผชิญหน้าระหว่างขั้วอำนาจในอินโดแปซิฟิก คือบททดสอบครั้งใหญ่ของทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะสิ่งที่กำลังถูกเดิมพัน ไม่ใช่เพียงพื้นที่ แต่คือสิทธิในการกำหนดอนาคตของตนเอง โลกยุคใหม่ไม่ได้ต้องการประเทศที่แข็งแกร่งที่สุด หากต้องการประเทศที่เข้าใจเกมมากที่สุดสำหรับประเทศไทย นี่คือจังหวะสำคัญที่จะเลือกบทบาทของตน หากเรากล้าที่จะคิดไกล มองเห็นภาพใหญ่ และเดินอย่างมีทิศทาง ไทยจะไม่เป็นเพียงผู้เล่นเล็กในกระดาน แต่จะกลายเป็นสะพานที่เชื่อมสองขั้วอำนาจเข้าหากันได้อย่างสง่างาม อินโดแปซิฟิกจึงไม่ใช่เพียงสมรภูมิของความขัดแย้ง แต่คือประตูแห่งโอกาส และผู้ที่กล้าเปิดประตูนี้ด้วยวิสัยทัศน์ จะได้เป็นผู้กำหนดทิศทางของโลกในยุคต่อไป วิกฤตซ้อนวิกฤต รอยร้าวภายในที่อาจกลืนอนาคต ในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนทิศ ประเทศไทยกลับต้องเผชิญกับคลื่นอีกลูกที่ซัดมาจากภายใน คลื่นนี้ไม่ได้เกิดจากแรงภายนอก แต่เกิดจากรอยร้าวที่สะสมมานาน จนกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนในทุกระบบของประเทศ วิกฤตที่แท้จริงของเราจึงไม่ใช่การแย่งชิงอำนาจจากมหาอำนาจต่างชาติ แต่คือการต่อสู้กับโครงสร้างที่หยุดนิ่งภายในบ้านตนเอง เศรษฐกิจไทยในวันนี้เหมือนคนที่ยังยืนอยู่ได้ แต่หัวใจเต้นช้าลงทุกวัน อัตราการเติบโตต่ำที่สุดในภูมิภาค แม้จะมีโครงการใหญ่ มีการประชุม มีนโยบายใหม่ แต่ความรู้สึกของผู้คนกลับตรงกันว่า ทุกอย่างเหมือนเดิม สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ความนิ่งนั้น คือหนี้สินมหาศาลที่เริ่มกดทับทุกครัวเรือน หนี้ครัวเรือนทะลุหลัก สิบหก ล้านล้านบาท หนี้ภาครัฐก็แตะ สิบสอง ล้านล้านบาท ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติ หากคือภาพสะท้อนของคนทั้งประเทศ ที่กำลังหายใจ เสียงบ่นของพ่อค้าในตลาด เสียงถอนหายใจของคนชั้นกลาง และเสียงเงียบของคนหนุ่มสาวที่หมดหวังในอนาคต ล้วนรวมกันเป็นสัญญาณของความเหนื่อยล้าในระดับชาติประเทศ ที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นเสือตัวที่ ห้า แห่งเอเชีย กลับกลายเป็นประเทศที่ต้องดิ้นรนเพื่อไม่ให้กลายเป็นผู้ป่วยของภูมิภาค เหตุใดประเทศที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ และประชาชนมีความสามารถจึงกลับกลายเป็นเช่นนี้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่เศรษฐกิจเพียงด้านเดียว แต่อยู่ที่โครงสร้างความคิดที่เราสร้างขึ้นและยึดติดมานาน ประเทศไทยกลายเป็นสังคมที่บริโภคความคิดจากภายนอกมากกว่าสร้างแนวคิดของตนเอง ข่าวที่เราอ่าน บทวิเคราะห์ที่เราเชื่อ ล้วนมาจากสำนักข่าวต่างชาติที่มองโลกผ่านผลประโยชน์ของเขาเอง เราจึงเรียนรู้ที่จะมองโลกด้วยสายตาของผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว และเมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ เรากลับไม่มีข้อมูลจากมุมของเราเอง สิ่งนี้คือหนี้ทางความคิด หนี้ที่ไม่มีตัวเลข แต่กัดกร่อนศักยภาพของชาติยิ่งกว่าหนี้การเงิน มันทำให้เราตอบสนองต่อเหตุการณ์ระดับโลกแบบช้าและเฉื่อย เพราะต้องรอให้คนอื่นแปลให้ฟัง รอให้คนอื่นตีความก่อน แล้วจึงค่อยตัดสินใจ ในแบบที่ไม่แน่ใจว่านั่นคือผลประโยชน์ของเราเองหรือไม่ ความจริงที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ ประเทศไทยไม่มีศูนย์ข้อมูล หรือสถาบันวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ของตัวเองอย่างจริงจัง การกำหนดนโยบายจึงกลายเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่าการวางยุทธศาสตร์ระยะยาวที่สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนไป เราเหมือนเรือที่ออกทะเลโดยไม่มีเข็มทิศ รอเพียงกระแสลมจากต่างประเทศพัดพาไป ทางใดก็ทางนั้น แต่ในความมืดมนนี้ยังมีแสงเล็กๆที่ซ่อนอยู่ วิกฤตที่ซ้อนกันทั้งเศรษฐกิจและความคิด อาจเป็นแรงกระตุ้นให้ประเทศไทย เริ่มมองเห็นตนเองอย่างแท้จริง เราเริ่มตระหนักว่า ไม่มีใครจะช่วยเราได้ หากเราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนระบบที่ทำให้เราชะงักงัน ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูที่แท้จริง หากเรากล้าที่จะยอมรับว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใครอื่น แต่อยู่ที่โครงสร้างภายในที่เราเองหล่อหลอมขึ้น ประเทศไทยจึงต้องทำมากกว่าการปรับนโยบาย เราต้องปรับทิศทางของความคิด จากการมองสั้นเป็นการมองยาว จากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เป็นการออกแบบอนาคตใหม่ ประเทศที่อยู่รอดในยุคเปลี่ยนผ่านไม่ใช่ประเทศที่มีทรัพยากรที่สุด แต่คือประเทศที่รู้จักวิเคราะห์ และใช้ทรัพยากรของตนอย่างมีกลยุทธ์ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ จะพบว่าทุกครั้งที่โลกเปลี่ยน ประเทศที่มีความพร้อมทางความคิด จะสามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหลังสงคราม หรือเกาหลีใต้ในยุคฟื้นตัวหลังวิกฤตการเงิน พวกเขาล้วนเริ่มจากการคิดใหม่ ก่อนลงมือทำใหม่ ประเทศไทยในวันนี้จึงยืนอยู่ตรงจุดเดียวกับพวกเขาในวันนั้น เราอาจอ่อนแรงจากภาระหนี้สิน แต่เรายังมีสิ่งล้ำค่าที่ไม่อาจถูกยึดไปได้ นั่นคือศักยภาพของคนไทย หากพลังของประชาชนและวิสัยทัศน์ของผู้นำสามารถมาบรรจบกันได้ ประเทศไทยจะไม่เพียงรอด แต่จะกลับมายืนอย่างสง่างามอีกครั้งในภูมิภาคนี้ เพราะบางครั้งวิกฤตที่รุนแรงที่สุด คือบททดสอบที่ธรรมชาติมอบให้ เพื่อถามว่าเรายังอยากเป็นผู้ตามอยู่หรือไม่ หรือจะเริ่มเขียนเส้นทางใหม่ให้ตัวเอง ในโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ยุทธศาสตร์ชาติใหม่ สามแกนเพื่อฟื้นไทย ในทุกช่วงเวลาที่โลกสั่นสะเทือน มักจะมีประเทศบางแห่งที่ลุกขึ้นมาใช้จังหวะนั้นเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ และวันนี้ประเทศไทยกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกเช่นนั้น จุดที่เราต้องเลือกว่าจะเดินตามกระแส หรือจะสร้างกระแสของตนเองขึ้นมา เมื่อระเบียบโลกใหม่กำลังร่างขึ้นอย่างรวดเร็ว ความลังเลเพียงเสี้ยววินาที อาจทำให้เราถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่หากเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดพอ เราอาจกลายเป็นสะพานเชื่อมโลกหลายขั้วที่ทั้งมหาอำนาจต่างต้องให้ความสำคัญ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง หากสามารถสร้างสมดุลที่ชาญฉลาดได้ จุดแข็งของเราคือทำเลที่ตั้งใจกลางภูมิภาค และความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตะวันออกและตะวันตก การเชื่อมความร่วมมือเชิงเศรษฐกิจกับจีนและรัสเซีย จะเปิดประตูสู่ตลาดใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านพลังงาน เทคโนโลยี และการลงทุน การเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเศรษฐกิจเอเชีย จะช่วยให้ไทยหลุดพ้นจากการพึ่งพาระบบการเงินแบบเดิมที่ผันผวน การร่วมมือดังกล่าวไม่ใช่การฝากชะตากับผู้อื่น แต่คือการกระจายความเสี่ยง เพื่อให้เศรษฐกิจไทยมีรากฐานที่มั่นคงกว่าเดิม หากไทยสามารถยืนอยู่ในจุดที่ทำให้ทั้งสองขั้วอำนาจมองเห็นคุณค่า เราจะไม่ถูกบังคับให้เลือก แต่จะกลายเป็นศูนย์กลางที่ทุกฝ่ายอยากเข้ามาร่วมมือ แกนที่ สอง การสร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับเมกะโปรเจกต์เพื่อปลุกพลังเศรษฐกิจที่หลับใหล ประเทศไทยต้องกล้าคิดใหญ่และทำจริง โครงสร้างพื้นฐานคือหัวใจของการฟื้นตัว และมีสองโครงการที่สามารถเปลี่ยนชะตาชาติได้อย่างแท้จริง หนึ่งคือรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมโยงเส้นทางจากจีนผ่านลาวเข้าสู่ไทย แล้วต่อไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์ เมื่อระบบรางนี้เสร็จสมบูรณ์ ประเทศไทยจะกลายเป็นจุดกลางของเส้นทางสายไหมใหม่ ศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่ทั้งภูมิภาคต้องพึ่งพาการค้า จะไหลเข้ามา เมืองต่างๆ จะตื่นขึ้น และเศรษฐกิจท้องถิ่นจะได้รับชีวิตใหม่อีกครั้ง อีกโครงการคือคลองไทย เส้นทางที่เชื่อมอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน ซึ่งจะย่นเวลาการขนส่งสินค้าระหว่างสองมหาสมุทรได้ถึง เจ็ด วัน เส้นทางนี้จะเปลี่ยนรูปแผนที่โลจิสติกส์ของโลกทันที ไทยจะไม่ใช่เพียงจุดผ่าน แต่จะเป็นประตูพลังงานและการค้าแห่งเอเชีย โครงการนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจในระดับที่เราไม่เคยมีมาก่อน แกนที่ สาม การพัฒนาอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์แห่งอนาคต หากเศรษฐกิจจะเติบโตอย่างมั่นคง ไทยต้องสร้างฐานการผลิตที่สอดคล้องกับแนวโน้มของโลกใหม่ อุตสาหกรรมซิลิคอนคือคำตอบสำคัญ เพราะประเทศไทยมีแร่ควอตซ์คุณภาพสูง ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตซิลิคอน หากร่วมมือกับจีนในการพัฒนาเทคโนโลยี ไทยจะสามารถยกระดับจากผู้ขายวัตถุดิบ ไปสู่ฐานการผลิตเทคโนโลยีได้ อีกด้านหนึ่งคือเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งเป็นหัวใจของความมั่นคงทางอาหารในอนาคต ประเทศไทยมีศักยภาพทางเกษตรที่โดดเด่น แต่ยังขาดเทคโนโลยีขั้นสูง การร่วมมือกับประเทศที่มีความรู้ด้านนี้ เช่นจีนและรัสเซีย จะช่วยให้เราสร้างระบบเกษตรอัจฉริยะที่เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และรักษาคุณภาพดินน้ำอย่างยั่งยืน ทั้ง สาม แกนนี้ไม่ได้แยกจากกัน แต่เสริมพลังกันเหมือนฟันเฟืองในกลไกเดียว เมื่อขับเคลื่อนไปพร้อมกัน ประเทศไทยจะเปลี่ยนจากผู้รอให้โลกกำหนด มาเป็นผู้ร่วมออกแบบอนาคตของโลกเอเชีย แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ประเทศไทยต้องมีมากที่สุดในเวลานี้ ไม่ใช่เงินทุนหรือเทคโนโลยี หากคือความกล้าทางยุทธศาสตร์ กล้าที่จะวางเป้าหมายใหญ่กว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กล้าที่จะเดินเส้นทางของตนโดยไม่รอการชี้นำจากภายนอก เพราะในโลกที่เปลี่ยนรวดเร็ว ผู้ที่ไม่ตัดสินใจเท่ากับยอมให้ผู้อื่นตัดสินใจแทน อนาคตของชาติอยู่ในมือของผู้ที่กล้าคิดต่าง กล้าลงมือ และกล้ารับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้น ประเทศไทยมีทั้งทรัพยากร คนที่มีความสามารถและทำเลทองของภูมิภาค สิ่งที่ขาดมีเพียงความเด็ดเดี่ยวที่จะรวมพลังทั้งหมดให้เดินไปในทิศทางเดียว หากเรากล้าทำวันนี้วันหนึ่ง ชื่อของประเทศไทยอาจไม่ถูกพูดถึงเพียงในฐานะประเทศเล็กในอาเซียน แต่จะถูกกล่าวถึงในฐานะศูนย์กลางสมดุลใหม่ของเอเชีย ประเทศที่ไม่เลือกข้างใด แต่เลือกอนาคตของตนเองด้วยความกล้าหาญและปัญญา และนั่นอาจเป็นบทสุดท้ายของยุคเก่า แต่คือบทแรกของการฟื้นคืนอำนาจแห่งชาติไทย ในระเบียบโลกใหม่ที่กำลังถือกำเนิด